ถ้าพูดถึงเนี่ยในช่วงเนี้ยเราเนี่ยอยู่ในช่วงของเดือนมุฮัรรอม
อ๋อ
ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับเดือนมุฮัรรอม
คราวเนี้ยผมอยากจะให้อยากจะถามอาจารย์นิดนึงว่าในเดือนมุฮัรรอมมีความสำคัญ ในศาสนาอิสลามของเราเนี่ยอย่างไรบ้าง
มีความสำคัญในศาสนาอิสลามของเราอะไรบ้างมีนะจริงๆเนี่ยมีตรงที่ว่ามีรายงานเนี่ยนะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เล่าให้ฟังว่าเป็นวันเนี้ยวันอ่าเขาเรียกวันอาชูรอ
ครับ สดสด
วันอาชูรอคืออะไรบางสวิดินเข้าประเด็นอีกแล้วเดี๋ยวก็มีเพื่อนซีเข้ามา
วัน คืออาจารย์อธิบายดีกว่าว่าอาชูรอ
วันอาชูรอก็คือวันที่สิบของเดือนมุฮัรรอมเป็นวันที่มีความสำคัญหนึ่งในนั้นก็คือเป็นวันที่มีการรายงานว่าท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามได้รอดพ้นปลอดภัยจาก
อ่า อ่าครับ ครับ
ฟิรอูนในวันนี้ก็คือฟิรอูนจมน้ำตายหนีออกมาได้
อืมครับ
ในวันนี้แล้วนบีมูซาอะลัยฮิสสลามก็ได้ถือศีลอดในวันนี้เพื่อเป็นการขอบคุณต่อพระองค์อัลลอฮ์ในขณะเดียวกันมีรายงานหะดีษจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าวันที่สิบเนี่ยครับวันที่สิบมุฮัรรอมที่ตรงกับวันอาชูรอเนี่ยที่เราเรียกวันวันอาชูรอเนี่ยมีสุนัตให้บวชสุนนะก็คือให้ถือศีลอดในในวันนี้เพราะว่านบีบอกว่าจะเป็นการลบล้างบาปก่อนหน้า
อืม สลสล อืม อืม
เป็นการลบล้างบาปก่อนหน้าแต่มันจะมีคนแปลกๆที่ชอบมาวันอาชูรอเนี่ยเป็นทำไงมังสวิดี
น่าอาจารย์อาจารย์อาจารย์ช่วยบอกทีว่า อาจารย์ช่วยบอกทีว่าอ่ะอ่าในวันอาชูรอเนี่ยในวันอาชูรอหรือเดือนมุฮัรรอมที่มีความสำคัญในเรื่องศาสนาอิสลามของเราเนี่ย มันก็มีในเรื่องวันที่สิบมุฮัรรอมใช่ไหม
ครับ
คราวนี้เนี่ยมันก็จะมีในเรื่องที่มันผิดๆด้วยที่เราเห็นกัน
ใช่ อืม
อย่างเนี้ยอาจารย์ช่วยยกตัวอย่างนะว่าอะไรบ้างอะไอ้ที่มีความเข้าใจผิดๆและหลงไปอีกแบบนึงเลย
เออครับมันจะมีความเข้าใจอย่างเช่นกลุ่มชีอะห์เนี่ยเขาจะต้องมีการตีตัวทุบตัวเพื่อรำลึกถึงวันที่ท่านฮุเซนเสียชีวิต
อืมผมผมอันนี้ผมเคยได้ยินว่าเขาเรียกว่าคือคือต่างศาสนาเขาจะเรียกว่าวันเจ้าเซน
อ่าวันแขกเจ้าเซน
อ่าโอเคเจ้าเซน
นะครับวันแขกเจ้าเซนดังกล่าวนี้ในไม่มีในบทบัญญัติศาสนาและไม่มีในหลักการศาสนานะครับที่ท่านนบีบอกก็คือบอกว่า
อืม ครับ
เออก็อะลัยฮิศอลาตุวัสสลามท่านได้ถูกถามเกี่ยวกับวันอาชูรอท่านบอกว่ายูกัฟฟิรุลลอฮุบิฮิอัสซะนะอัลลตีกอบละฮูพระองค์อัลลอฮ์จะทรงลบล้างบาปในก่อนหน้าท่านเชคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์บอกว่าคนที่ลบบาปก่อนหน้าด้วยการบวชในวันอาชูรอเนี่ยหมายถึงบาปเล็กนะอธิบายเล็กน้อยคือบาปเล็กๆที่พระองค์อัลลอฮ์จะทรง
อืม ครับ
ลบล้างให้นั่นเองนะครับทีนี้อีกอันหนึ่งที่บ้านเราชอบเอามาทำในแนวทางเนี่ย
ครับ อืมอืมอืม
เป็นแนวทางเลยกวนสุกอ
อ๋อกวนขนมซูโรกวนซูรออะไรพวกนั้นใช่ไหม
สุ เอ่อวันที่อาชูรอเนี่ยเขาเรียกกวนสุกอ
อ่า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 กวนสุกอ
กวนสุกอเนี่ยผมบางทีเขามีถ่ายคลิปเลยโอ้โหกวน
ครับ อร่อยนะอาจารย์
เอออร่อยอร่อยอร่อยกินนะกินได้ แต่ว่านั่นแหละเขากวนเนี่ยเขามีการอ่านพิธีกรรมด้วยนะ
อืม
ต้องอ่านซูเราะห์นี้โอ้โหเหนียวหนืดเหลือเกินเออ
โอ้พูดแล้วหิวเลยนะ
พูดแล้วหิวฝากฝากใครซื้อมาฝากด้วย <laughs> อะไรเงี้ยนะคือโดยพื้นฐานขนมเนี่ยมันกินได้แต่ความเชื่อที่มันเข้ามาทำให้มันผิด
เออ อืมครับ
บิดเขาเขาเรียกเป็นบิดอะห์ทางความเชื่อที่กำลังเข้ามา
อืม
นะครับบอกว่าเออต้องทำนะเพราะนบีนัวเนี่ย ไปกวนเอาของทุกอย่างเนี่ยมารวมไว้แล้วก็มากวนใช่ไหมแล้วมีการอ่านนู่นนี่นั่นแล้วก็เอามาเป็นอาหารมื้อสุดท้าย
อืม
นะครับเขาเรียกสุกอซึ่งดังกล่าวนี้ก็ไม่มีสายรายงาน <laughs> นะครับ แต่ที่มีซุนนะห์จริงๆก็คือการถือศีลอดในวันอาชูรอและวันตาซูอาก็คือวันที่เก้าและวันที่สิบของเดือนมุฮัรรอมอันนี้คือสิ่งที่นบีได้ทำเอาไว้ นะครับ
อืมครับ ก็ ก็เป็นก็ให้ความเข้าใจแก่พี่น้องทางบ้านใช่ไหมอาจารย์เพราะว่าในวันในเดือนมุฮัรรอมเนี่ยก็จะมีไอ้เรื่องผิดๆหลงๆเนี่ยเยอะเหมือนกัน
อ๋อเรื่องหลงๆนี่เยอะมังซอบิดีนอย่างเช่นวันเอ่ออาชูรอเนี่ยคนที่เป็นชีอะห์เขาจะต้องมา ทุบตัวเองตีตัวเองแล้วบอกว่าเนี่ยเราเสียใจและรำลึกถึงท่านฮุเซนด้วยกับพิธีกรรมที่เฉพาะเจาะจงเขาทำเนี่ยเขาทำร้ายร่างกายอ่ะได้บุญนะเขาว่า
อืม อืม ได้บุญนะ
เออได้บุญสิรำลึกถึงท่านฮุเซน ได้บุญ
คืออ่ะถ้าถ้าผมผมผมคิดง่ายๆนะคือถ้าเป็นผมเนี่ยเป็นคนที่แบบเอ้ยไม่ไม่ได้เป็นคนเอ่อรู้เรื่องอะไรพวกเนี้ย
ครับ
ตามสติปัญญาของความเป็นมนุษย์เราอะการทำร้ายตัวเองเนี่ยมันได้บุญยังไงอะ <laughs> คือ
ก็จะได้จะได้รู้ว่าท่านฮุเซนทรมานขนาดไหนรำลึกถึงท่านฮุเซนโดนทรมานแล้วแค่นี้เองจิ๊บจอยสุดท้ายท่านฮุเซนเสียชีวิตเออ
อืม
นะ เหนื่อยเลย <laughs> นะครับ
ก็ว่ากันไปครับอาจารย์ว่ากัน
ในขณะเดียวกันนะครับสาเหตุ ที่ท่านนบีถือศีลอดในวันอาชูรอนะครับนี่อยู่ในบันทึกอยู่ใน ซอฮีฮ์บุคอรี
ครับ
นะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยมีรายงานว่าท่านนบีได้เข้าไปยังที่มหานครมะดีนะห์และท่านนบีได้เห็นชาวยิวชาวยิวเนี่ยถือศีลอด ในวันอาชูรอและท่านนบีบอกว่านี่มันอะไรกัน
อืม
และก็ชาวยิวก็บอกว่าฮาซายะมุนซอลิฮุนดังกล่าวนี้เป็นวันที่ดีวันที่ดีตรงนี้หมายถึงว่าวันที่ ฮาซายะมุนนัจญัลลอฮะอันนัจญัลลอฮุบะนีอิสรออีลมินอดูวิฮิมฟะซอมะมูซา เขาบอกว่าวันดังกล่าวนี้พระองค์อัลลอฮ์ทรงทำให้บะนีอิสรออีลเนี่ยปลอดภัยจากศัตรูก็คือ
อืม
ฟิรอูน
อ่าครับ
ดังนั้นท่านนบีมูซาจึง ถือศีลอดก็ละฟะอานะอะฮักกุบิมูซามินกุมฟะซอมะฮูวะอะมะรบิซิยามิฮินะครับและก็ ท่านได้บอกว่าฉันเนี่ยดังนั้นเนี่ยฉันเนี่ยสมควรยิ่งกว่ามีสิทธิ์ยิ่งกว่าที่มีต่อท่านนบีมูซามากกว่าพวกท่าน พวกเขาถือศีลอดและนบีก็ถือบอกว่าให้บรรดามุสลิมถือศีลอดด้วยในวันที่สิบของมุฮัรรอม
อืม อืมอืมครับ
วงเล็บนะสิบของมุฮัรรอม
ครับ
นะครับ
อืมก็คือส่งเสริมให้มีการถือศีลอดใช่ไหมครับ
การถือศีลอดของนบีมูซาเนี่ยในบางรายงานมีการเพิ่มสายรายงานบอกว่าเป็นการชุกรอนลินและขอบคุณต่อพวกอัลลอฮ์ที่ทำให้พวกเขานั้นปลอดภัยจากการถูกลงโทษของพวกฟิรอูนการตามล่าของพวกฟิรอูนนะครับ
อืม อืมก็ทำให้เราได้รู้ประวัติศาสตร์ไปด้วย
ใช่เป็นประวัติศาสตร์ที่ดีเลยนะ
ครับ
นะครับ